สวัสดีครับผมสุทธิสมกองอุดมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ของโปรแกรม Microsoft Excel เวอร์ชัน 2013 นะครับในการ เปลี่ยนตัวเลขอาราบิกให้เป็นเลขไทยโดยอัตโนมัติ นะครับ ซึ่งในการพิมพ์ตัวเลขไทยนะครับ ในเอกสารก็ ถือว่าเป็นปัญหา พอสมควรนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับเพราะนั้นวันนี้ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการ จัดรูปแบบเซลล์ให้เปลี่ยนนะครับจากเลขอาราบิกให้เป็นเลขไทยโดยอัตโนมัตินะครับ เริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกให้เรามาคลิกที่แถบตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือกเอกสารทั้งชีตนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับในบริเวณที่เราทำการเลือกชีตไว้หรือคลุมดำไว้นะครับ จากนั้นคลิกที่จัดรูปแบบเซลล์นะครับ สักครู่นะครับ ก็จะขึ้นปรากฏหน้าต่างสำหรับการจัดรูปแบบเซลล์นะครับ ให้เราไปคลิกที่กำหนดเอง นะครับ ในส่วนของกำหนดเองนะครับ ตรง general นะครับ ให้เราพิมพ์โค้ดดังนี้นะครับ เครื่องหมายปีกกานะครับ string ขีด d 0 7 0 4 1 e ปีกกาปิดแล้วก็0นะครับ ผมขออนุญาต copy นะครับ แล้วก็มาวางลงตรง แทน general ตัวนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่มตกลง นะครับ คราวนี้ท่านลองพิมพ์ตัวเลขที่เป็นเลข อาราบิกลงไปนะครับ แล้วก็กดปุ่ม enter มันก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือบางทีเราอาจจะต้องการเปลี่ยนนะครับ เฉพาะแถวหรือคอลัมน์ก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราต้องการให้คอลัมน์นี้เป็นเลขอาราบิก แล้วก็สามารถคลุมดำแล้วก็คลิกขวานะครับ จัดรูปแบบเซลล์ นะครับ ก็คลิกที่ ตัวเลขนะครับ ทั่วไปก็ได้นะครับ ตกลงนะครับ ก็จะได้เป็นเลข อาราบิกนะครับดูนะครับ บรรทัดนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าจัดรูปแบบ คอลัมน์นี้นะครับ จัดรูปแบบเป็นตัวเลขปกติแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นคอลัมน์อื่นนะครับ ก็ลองดูนะครับ ตอนพิมพ์ก็เป็นเลขอาราบิกธรรมดา แต่พอ enter ปุ๊บนะครับ มันก็จะ ถูกเปลี่ยนนะครับ ไปเป็นเลขไทยโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ขอจบนะครับเทคนิค ในการเปลี่ยนนะครับ ตัวเลขไทยเป็นอาราบิก ในโปรแกรม Microsoft Excel เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ